What are you doing there?
Waiting for you to walk up Ben Nevis.
I'm going to I'm going to Bennett.
Oh, keep walking. Dying already.
สู้ๆจ้ะแคมปิ้งตรงนี้พอดีจ้ะ นี่ตรงนี้
So walking up Ben Nevis, or starting to, we've been walking for ten minutes and I'm absolutely knackered. Another seven hours to go.
Oh dear. <laughs> Keep going, darling. You'll be okay. ที่ คนชาวต่างชาติก็ชอบขึ้นภูเขาไปสุดยอดมันจะหนาวหรือว่าบางครั้งก็จะมีหิมะนะจ๊ะ สาวโคราชก็ขึ้นมาได้ประมาณ สี่สิบนาทีแล้วจ้ะ ร้อนจ้ะอากาศร้อนมาก แต่ข้างบนก็จะหนาวจ้ะ อากาศมันก็จะ อุณหภูมิต่ำลงนะจ๊ะ ใครชอบเดิน แนะนำมาที่นี่เด้อจ้ะ ก็มาพัก ใกล้ๆตรงนี้จ้ะ สาวโคราชพักตรงเต็นท์นี่เนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ You okay?
I've all been six hours, seven, eight hours.
พากันเหนื่อยจ้ะแต่ว่าก็จะต้องทำให้ได้ เดี๋ยวไปดูตอน ถึง ด่านลาดชันนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันจ้ะ
Oh, that's rubber tape.
แล้วตอนนี้กำลังขึ้นภูเขากันจ้ะ เดี๋ยวให้ดูวิวข้างล่าง โอ้ยไต่ริมภูเขามานะจ๊ะ นี่มาทางนี้ นี่จ้ะ ตอนนี้ก็จะขึ้นไปข้างบนจ้ะ จ้า uh, about one and a half hour
We walked
we walk.
one hour.
One hour.
Nine forty-five we started.
ประมาณหนึ่งชั่วโมง Oh God.
Just go.
เดินได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงต้องขึ้นไปข้างบนนู้น
Obviously don't look up.
แม่ก็พัก พักทุกที่
Right.
นี่เป็นทางเดิน คนก็จะเดินมาเรื่อยๆนะจ๊ะ อันนี้ก็เดินกลับ ฮัลโหล สามีขึ้นข้างบนไปนู่นแล้วจ้ะ ยูเก่งมากเลยนะ ยู very very good ตอนนี้ขึ้นมาถึง บนภูเขาแล้วนะจ๊ะ บนภูเขาลูกนี่นี่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ ต่อไปก็ จะขึ้นไปนู่นจ้ะ ตามผู้คนนะจ๊ะ ขึ้นไปลูกนี่จ้ะ นี่ข้างบนเนี่ย นี่จ้ะขึ้นไปข้างบน แต่ Ben Nevis เอ่อ อยู่ข้างหลังนะจ๊ะ Ben Nevis จ้ะจ้ะ Ben Nevis เนี่ย
Ben Nevis is behind.
Behind, yeah, behind อยู่ข้างหลังนะจ๊ะ Ben Nevis จ้ะ ตอนนี้ก็คือไม่ต้องกระปีนเขาแล้วเดินทางเรียบจ้ะ เดี๋ยวจะขึ้นเข้าไปข้างบนนู่นนะจ๊ะ อีก ในการเดินทางนี้อีกยาวไกล อีกไม่นานก็ถึง Ben Nevis นะจ๊ะ เบรกทุกงวดเลย หัวใจเต้นแรงมาไหนก็พัก สูงมากเลยจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกเนาะ เดินขึ้นไปอีกบนข้างบนนู้น ไปเถอะมา มาเดินเป็นเพื่อนกันจ้ะ ใครชอบเดินมาเดินนี่ Ben Nevis เนาะจ้ะ น้ำตกจ้ะน้ำตก เอาวิวสวยๆมาฝาก เดินขึ้นไปข้างบนนู่นนะจ๊ะ ใกล้ถึงแล้ว นี่จ้ะเดี๋ยวอ้อมไปทางนี้ขึ้นมานี่แล้วจ้ะ ขึ้นไปนู่น ไปยอดข้างบนนู่นจ้ะ เดินบนหิมะเนาะจ้ะ ก็ <laughs> หิมะ <laughs> ลื่น ถึงแล้วจ้าจ้าถึงที่หมายแล้ว Ben Nevis จ้ะ
Tired.
Yeah, you in the Ben Nevis today.
I'm glad we finally made it.
Yeah, we we did it. I'm fine.
We've got another fifty metres to go, and we're here.
Fifty minutes.
fifty metres.
Oh, fifty meter. Oh, if fifty minutes, I'm I'm stay here. We did it จ้าทำได้แล้ว เหนื่อยมาก I'm walking for for walking. Ben Nevis Ben Nevis
Ben Nevis.
Ben Nevis ถึงแล้วจ้า
Nevis. No, Nevis.
โอ้ยดีใจมากเลยทำได้อะทำได้ so happy
Tired.
เหนื่อยมากจ้ะ แต่ว่าก็มีความสุขจ้ะ
Five hours, but we stopped a lot.
ห้าชั่วโมง <laughs> เพราะว่าหยุดหยุดตลอดเลยจ้ะ มันขึ้นเขามันเหนื่อยเนาะ แต่ว่าเราทำได้จ้ะ ใช่ใช้เวลาเอาเราไม่ใช่นักแบบนักออกกำลังกายนักเดินเนาะ แต่ว่าขึ้นเขามาได้ขนาดนี้โอ้โห สูงที่สุด in United United Kingdom สูงสุดเอ่อใน ยู เค เนาะจ้ะ